โหลดหนังสือในแบบ e-book และสติ๊กเกอร์ไลน์ของเพจประวัติศาสตร์เกาหลี ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
สั่งซื้อหนังสือแบบเป็นรูปเล่ม ตามไลน์แอดนี้ได้เลยครับ สิบเกร็ดความรู้ พระสนมแห่งโชซอนตอนที่สาม หนึ่ง พระสนมซองบีสกุลวอน เป็นสนมของพระเจ้าแทโจ กษัตริย์องค์ที่หนึ่งผู้ก่อตั้งโชซอน และด้วยความที่สมัยต้นโชซอนนั้น ตำแหน่งของสนมวังหลังยังไม่แน่นอน จึงทำให้ยศของพระนางค่อนข้างพิเศษ คือมียศเป็นบี เทียบเท่ากับพระราชินีสมัยโชซอน แต่ก็ไม่ถือว่าพระนางเป็นราชินี เพราะถ้าเป็นราชินี ต้องได้รับคำลงท้ายว่าวังฮูที่หน้าพระสุสาน ทำให้พระนางอยู่ระหว่างการเป็นราชินีและสนมเอก สอง องค์หญิงชองกยองสกุลยู และองค์หญิงฮวาอี หรือฮวาอึยสกุลคิม เป็นสองสนมของพระเจ้าแทโจ ที่ใช้ยศองค์หญิง ซึ่งในสมัยต้นโชซอนนั้น ยังไม่มีการกำหนดยศของเหล่านางสนมอย่างแน่นอน ทำให้มีการแต่งตั้งเหล่าสนมให้มียศเป็นองค์หญิง ตามแบบของสมัยโครยอไว้ก่อน ซึ่งจะต่างจากยศขององค์หญิงแบบที่เป็นพระธิดาที่มีกงจูและองค์จู โดยยศขององค์หญิงที่เป็นสนมของสมัยช่วงต้นโชซอนนั้น จะแบ่งเป็นกุงจูและองค์จู ซึ่งยศกุงจูนั้นจะถือว่าสูงกว่า ดังนั้นองค์หญิงจองกยองจึงถือว่ามียศและฐานะสูงกว่าองค์หญิงฮวาอี เพราะองค์หญิงจองกยองนั้นมียศเป็นกุงจู ส่วนองค์หญิงฮวาอีมียศเป็นองค์จูนั่นเอง สาม พระสนมฮโยพินสกุลคิม สนมเอกในพระเจ้าแทจง กษัตริย์องค์ที่สาม เคยเกือบจะได้เป็นพระราชินี เนื่องจากพระเจ้าแทจงและพระมเหสีมักจะกระทบกระทั่งกันบ่อย แต่สุดท้ายพระนางก็ไม่ได้เป็น โดยพระนางนั้นเป็นสนมยศกุงจูมาโดยตลอด มีพระนามว่าฮโยซุนกุงจู หรือองค์หญิงฮโยซุน ส่วนยศสนมเอกฮโยพินนั้น พระนางได้รับการสถาปนาที่หน้าหลุมพระศพ ก็เมื่อในสมัยพระเจ้าโคจง กษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบหก ซึ่งก็ผ่านมาเป็นเวลาหลายร้อยปีแล้ว สี่ พระสนมซุกพินสกุลแชว มักจะถูกดูแคลนว่าเป็นนางในต่ำต้อยมาก่อน ทำให้เมื่อโอรสของพระนางได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้ายองโจ กษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบเอ็ด แห่งโชซอน พระองค์ก็พยายามปกครองบ้านเมือง จนได้ชื่อว่าเป็นกษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาองค์หนึ่ง เพื่อลบคำสบประมาทว่าพระองค์เป็นลูกของนางในต่ำต้อย และพระองค์ก็ทรงเทิดทูนพระมารดา แม้พระนางจะจากไปก่อนที่พระองค์จะได้ขึ้นครองราชย์ก็ตาม ห้า ในสมัยพระเจ้าโคจง กษัตริย์องค์ ยี่สิบหก แห่งโชซอน มีการสถาปนาพระอัฐิให้แก่เหล่านางสนมในช่วงยุคต้นโชซอน ที่มียศเป็นองค์หญิง ให้เป็นสนมเอกหลายพระองค์ หก พระสนมโซพินสกุลโน เป็นสนมของพระเจ้าแทจงกษัตริย์องค์ที่สาม และเป็นสนมโชซอนอีกท่านหนึ่งที่มีพระชนยืนยาวผ่านการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินมาถึงเจ็ดรัชกาล โดยพระนางสิ้นพระชนในสมัยพระเจ้าซองจง กษัตริย์องค์ที่เก้า ทายาทรุ่นที่ห้า หรือลูกของเหลนของพระเจ้าแทจง ซึ่งอันนี้จริงๆแอดมินก็อยากเรียกว่าโหลนนะครับ แต่มันเป็นเพียงคำที่อยู่ในเพลงปลุกใจเท่านั้น เพราะตามหลักแล้วในภาษาไทยจริงๆเนี่ย ลูกของเหลนจะเรียกว่าหลือนะครับผม เจ็ด พระสนมเฮเยพินสกุลยาง สนมเอกของพระเจ้าเซจงมหาราช กษัตริย์องค์ที่สี่ คือสนมเพียงผู้เดียวที่ได้อยู่ในวังต่อ ในอีกสองรัชกาลถัดมา ในฐานะแม่นมของรัชทายาท ที่ต่อมาได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าทันจง กษัตริย์องค์ที่หก แปด พระสนมควีอินสกุลออม และสกุลชอง สองสนมของพระเจ้าซองจง กษัตริย์องค์ที่เก้า เป็นสนมคู่แรกที่ถูกสังหารอย่างทารุณ โดยกษัตริย์องค์ต่อมา นั่นคือพระเจ้ายอนซัน กษัตริย์องค์ที่สิบ โดยพระองค์ทรงเชื่อว่าสนมทั้งสองของพระบิดา เป็นผู้ใส่ร้ายพระมารดาของพระองค์ จนพระมารดาของพระองค์ต้องจบชีวิตลง เก้า ว่ากันว่าการลงโทษสนมออมและสนมชองควีอิน ที่ว่าทารุณนั้น พระเจ้ายอนซันได้ให้ทั้งสองพระนางตายด้วยน้ำมือของโอรสตัวเอง นอกจากนี้ครอบครัวของพระนางทั้งสอง ไม่ว่าจะเป็นพ่อ แม่ รวมไปถึงลูกๆ และญาติพี่น้อง รวมไปถึงครอบครัวของลูกๆพระนาง ต่างก็โดนผลกระทบเรื่องนี้อย่างสาหัส ซึ่งเรียกได้ว่าถูกสังหารเกือบหมด สร้างความหวาดกลัวไปทั่วในขณะนั้น สิบ นอกจากพระเจ้ายอนซัน กษัตริย์องค์ที่สิบ จะลงโทษสนมควีอินสกุลออม และสกุลชอง สนมของพระบิดาแล้ว สนมของพระอัยกาก็ยังโดนด้วยเช่นกัน นั่นคือพระสนมควีอินสกุลควอน สนมของรัชทายาทอีกยอง หรือพระเจ้าทอกจง พระอัยกาของพระเจ้ายอนซัน แต่พระนางโดนลงโทษหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้ว ด้วยการขุดพระศพขึ้นมาลงโทษ สั่งซื้อหนังสือแบบเป็นรูปเล่ม ตามไลน์แอดนี้ได้เลยครับ